สวัสดีครับ Master Certified Used Car นะครับ วันนี้ก็มีรถสวยๆเข้าใหม่มาแนะนำกันอีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็เป็น Toyota Corolla Altis นะครับ คันนี้เป็นตัว 1.6G นะครับ ปี 2018 นะครับ เป็นตัว Minor Change แล้วนะครับ คันนี้นะครับก็เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะครับ เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ ภายในเป็นเบาะหนังสีเบจนะครับ สภาพสวยมากๆนะฮะ คันนี้นะครับ สีบรอนซ์เงินนะฮะผมพาดูนะครับ สภาพ ภายนอกภายในนะครับ รอบๆคันของรถคันนี้นะครับ ด้านหน้านะครับ โคมไฟทั้งสองข้างนะครับ ก็ใสปิ๊งเลยนะครับ โครเมียมด้านหน้าก็ ไม่มีรอยอะไรเลยนะครับล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานนะฮะผม สภาพสีนะครับ ก็แก้มข้างนะครับ มีโลโก้นะครับ VVTi ติดมาให้นะครับ สภาพสีสวยงามอย่างที่เห็นเลยนะครับ ผมกระจกข้างมีไฟเลี้ยวติดมาให้นะครับ มือจับประตูก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ผมก็มีคาดโครเมียมนะครับ สภาพใหม่นะฮะ รถสวยสภาพดีเลยนะครับ คันนี้ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวสีเนี่ยนะครับ สีรอบคันนะฮะก็บอกเลยนะครับว่าของเรานะครับ ก็มีการตรวจเช็คปรับสภาพมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ลูกค้าสบายใจได้เลยนะฮะ โคมไฟด้านหลังนะครับ ก็ใสปิ๊งเลยนะครับ โครเมียมคาดระหว่างกลางก็ดูเงางามเรียบร้อยดี มีโลโก้ติดมาให้ครบๆนะครับ สภาพสีรถอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็อย่างที่เห็นเลยครับ ก็เงาๆอย่างเงี้ยฮะ มาดูด้านในกันบ้างนะครับ นี่สภาพรถเราสวยจริงๆนะครับคันนี้ผมแนะนำเลยนะฮะ ด้านในนะครับก็เป็น สีเบจนะครับ สลับกับสีดำนะครับ เป็นกระจกนะครับ ไฟฟ้าทั้ง 4 บานเลยนะครับ ผมกระจกข้างแบบปรับไฟฟ้านะครับ ปุ่ม push start นะครับ พวงมาลัยหนังนะครับ ก็สามารถควบคุมเครื่องเสียงได้นะครับ สภาพหนังพวงมาลัยเนี่ยผมบอกเลยนะฮะก็ใช้งานกันได้อีกยาวๆนะครับ ตัวพวงมาลัยไม่มีร่องไม่มีขาดนะครับ สภาพดีมากนะครับผม เลขไมล์ 64,000 กว่ากิโลนะครับคันนี้วิทยุหน้าจอเดิมๆจากโรงงานนะครับ วิทยุก็เป็นระบบแบบทัชสกรีนนะฮะ ระบบแอร์เป็นแบบ manual นะครับ เกียร์ออโต้นะครับผม สภาพเบาะอ่ะผมบอกเลยนะครับ สภาพใหม่อย่างที่เห็นเลยนะครับ สภาพเบาะดีมากนะครับ ตัวเบาะนะครับ ก็ไม่มีทรุดตัวไม่มีล้มไม่มีขาดนะครับ ตัวปีกเบาะเนี่ยยังแข็งๆกันอยู่ใช้งานกันอีกยาวๆนะครับ สภาพด้านหลังนะครับ กว้างขวางนั่งสบายนะฮะก็สภาพเบาะเนี่ยผมบอกเลยนะครับ สภาพใหม่จริง ๆ นะครับคันนี้ ลูกค้าท่านใดที่หากันอยู่นะครับคันนี้ผมบอกเลยนะครับ ก็ไม่ควรพลาดนะครับ สำหรับราคานะครับคันนี้อยู่ที่ 499,000 บาทนะครับ Toyota Corolla Altis นะครับ 1.6G เป็นตัว Minor Change แล้วนะครับ ปี 2018 นะครับ กับเลขไมล์เนี่ยนะครับแค่ 60,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะฮะ สวยๆ อย่างที่เห็นกันเลยนะครับ ลูกค้าเครดิตดีจัดไฟแนนซ์เต็มไปเลยครับ มีดอกเบี้ยพิเศษให้นะครับ ก็เป็นโชว์รูมมาตรฐานนะครับ มีการตรวจเช็คมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ รับประกันเลขไมล์แท้ไม่มีชนหนักจมน้ำแน่นอนนะครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจก็สามารถโทรติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ 0659844133 ครับ